ครับสวัสดีวันอ่าวันนี้ก็วันเสาร์ ก็เปลี่ยนชุดบนออก ตัวนี้สร้างสิมายิงอยู่ อ่าปีกโรลเลอร์สี่สิบห้า ตัวนี้ยางตัดอยู่ยี่ ยี่สิบเป็นยางสิบห้ามิลสีเทา ตัวนี้สิเป็นราง อาร์ เอ ซี ฮะตัวแรกๆเลยก็ ผมก็ดัดแปลงขึ้นมาใส่เป็น เป็นใส่มือสอด ก็สลับชุดบนเอาก็เป็นปีกค้างคาวแหน่เป็นปีกโรลเลอร์แหน่จั่งซี้ครับ นี่ก็ ยิงงานปลานิลงาน แม่น้ำเส้นหนึ่งบ่ไกลบ่เกินสิบห้าเมตรตัวนี้ผมสิยิงอยู่ก็วัดแล้วก็อยู่ที่ผมยืนนี่อยู่ที่สิบ สิบสามสิบสี่เมตรครับยิงไปใส่หม้องนี้ เป็นเป้าอยู่หม้องนี้ล่ะเป็นเป้าสี่เหลี่ยม เป็นสี่เหลี่ยมดำๆอยู่นี่ครับ ทางเบิ่งแนว อ่ามันได้แค่คูณสองครับ มันเป็นสี่เหลี่ยม มันเป็นสี่เหลี่ยมดำๆอยู่ตรงนี้นะแต่เคยยิงอะครับ เดี๋ยวสร้างยิงให้เบิ่งครับอยู่ที่สิบสามเมตรครับ โรลเลอร์เส้นเดียวเป็นโรลเลอร์ลูกปืนเป็นราง อาร์ เอ ซี ระบบลูกปืน อ่าพวกน็อตพวกนี้ก็เป็นอีแปะแหวนฮะ ตัวเมีย อ่าตัวนี้ก็ตาบเกี่ยวพร้อมกินเกี่ยวเราถอดพวกนี้ออกก็บ่หลุดเพราะว่ามันมีเกี่ยวอยู่แล้ว ก็ใส่เพิ่มความแข็งแรงไปซื่อๆครับให้มันบ่คายตัว ก็ใส่เส้นเดียวฮะเดี๋ยวสร้างยิงให้เบิ่งครับอยู่ที่ สิบสามเมตร เดี๋ยวยิงให้พาไปเบิ่งครับยิงเทื่อเดียวครับ ระยะชักตัวนี้ก็อยู่ที่ ประมาณ จำบ่ได้บ่เจ็ดสิบห้าก็ ประมาณเจ็ดสิบห้านี่แหละครับโอเคครับ ยิงให้เบิ่ง โอเคครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ ตกต่ำอยู่หน่อยหนึ่งครับ สายตกต่ำอยู่หน่อยหนึ่ง นิดเดียว ยิงสิบสามเมตร เร่งตรงโตครับตกต่ำนิดเดียว ว่าเขากลางเป้าแล้วก็เขา เขาไอ้ตำแหน่งที่ยิงครับ ประมาณนี้ครับก็ระยะสิบสามเมตร เร่งตรงโตก็ตกใต้ท้องหน่อยหนึ่ง อ่ะโอเคครับกับระยะสิบสามน้องน้องพัดระวังสายลูก โอเคครับสวัสดีครับ